แสงแดดยามบ่าย ทอแสงอ่อนๆ ผ่านซุ้มประตูวัดเก่าแก่ ลมเย็นพัดโชยเอื่อย นำพาเสียงสวดมนต์แว่วหวานมาจากภายใน สองเท้าก้าวเดินเข้าไปในลานวัดอันเงียบสงบ หัวใจพลันนิ่งสงบ รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ซ่าน ที่นี่คือวัดบ้านจาน สถานที่ที่ครั้งหนึ่ง เป็นที่จำพรรษาของหลวงปู่หมุน พระอริยสงฆ์ผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาบารมี แม้หลวงปู่จะละสังขารไปนานแล้ว แต่เรื่องราวปาฏิหาริย์ของท่านยังคงเป็นที่กล่าวขานไม่รู้จาง ชายวัยกลางคนท่านหนึ่ง เล่าด้วยน้ำเสียงเปี่ยมศรัทธา ผมเคยประสบเคราะห์ร้ายอย่างหนัก ธุรกิจกำลังจะล้มละลาย หมดหนทางทุกอย่าง จนกระทั่งได้มากราบหลวงปู่ เห็นรูปท่านแล้วใจชื้นขึ้นมาอย่างประหลาด วันรุ่งขึ้นมีคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน โทรศัพท์มาเสนอโปรเจกต์ที่พลิกชีวิตผมเลยครับ อีกเสียงหนึ่งของหญิงสูงวัยดังขึ้น ลูกชายดิฉันขับรถหลับใน เกือบจะชนเสาไฟฟ้าอยู่แล้ว แต่จู่ๆรถก็เหมือนถูกเบรกไว้ ปลอดภัยอย่างปาฏิหาริย์ พอรู้ตัวนึกถึงหลวงปู่ที่ห้อยคออยู่เท่านั้นแหละ ขนลุกไปทั้งตัว ภาพวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นด้วยความตั้งใจของหลวงปู่ ปรากฏขึ้นบนจอ แต่ละชิ้นล้วนมีเรื่องราว มีพลังงานแห่งความศักดิ์สิทธิ์แฝงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภ แคล้วคลาดปลอดภัย หรือแม้แต่การปฏิบัติธรรม หลวงปู่ท่านก็เมตตาประทานให้เสมอ ลูกศิษย์คนหนึ่งกล่าว พลางยักมือทาบอก ความศรัทธาในตัวหลวงปู่ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังจริงๆ เมื่อก้าวออกจากวัด ความรู้สึกอิ่มเอมใจยังคงอบอวล เรื่องเล่าขานแห่งปาฏิหาริย์ของหลวงปู่หมุน ไม่ใช่เพียงตำนาน แต่คือหลักฐานที่จับต้องได้ ว่าด้วยแรงแห่งบุญบารมี และความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ยังคงปกปักคุ้มครองลูกหลานไปตลอดกาล